สวัสดีนะครับนักศึกษาทุกคน ลำดับแรกนะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ ด้านสหกิจศึกษาของมหาวิทยาลัยเพื่อในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับก็มาตรการที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาโดยตรงก็คือว่า เรามีให้นักศึกษามีทางเลือกนักศึกษาอยู่3ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1ก็คือถ้าสถานประกอบการประเมินและนักศึกษาก็ประเมินแล้วเห็นว่าการปฏิบัติงานสหกิจต่อไปมีความปลอดภัยไม่เกี่ยวกับว่านักศึกษาอยู่จังหวัดไหนนะครับแต่ถ้าประเมินแล้วเห็นว่าปลอดภัยนักศึกษาก็สามารถปฏิบัติงานได้ต่อไปนะครับส่วนทางเลือกที่2นะครับก็คือว่าถ้าสถานประกอบการประเมินแล้วเห็นว่าถ้านักศึกษาปฏิบัติงานต่ออาจจะมีความไม่ปลอดภัยสถานประกอบการก็สามารถขอยุติได้นะครับส่วนทางเลือกสุดท้ายนะครับก็คือว่าไม่ว่าสถานประกอบการจะพิจารณาว่าอย่างไรแต่นักศึกษาประเมินแล้วว่ามีความไม่ปลอดภัยมีความเสี่ยงถ้าจะปฏิบัติงานอยู่ที่นั่นไม่ว่านักศึกษาจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามนะครับนักศึกษาสามารถขอยุติได้นี่คือ3ทางเลือกในมาตรการของมหาวิทยาลัย คราวนี้ผมขออนุญาตขยายความนะครับว่าถ้านักศึกษาเลือกที่จะยุติด้วยตนเองมันมีกระบวนการอย่างไรนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยคืออยากให้นักศึกษานะครับปรึกษาอาจารย์ในสาขาวิชาอย่างน้อยหนึ่งท่านนะครับเพื่อพูดคุยกันนะครับจะได้แน่ใจว่าไม่ใช่เป็นการ ประเมินจากความวิตกจนเกินไปนะครับหลังจากนั้นแล้วนักศึกษาก็เข้าแจ้งความจำนงนะครับบน Facebook ของศูนย์สหกิจ Facebook นี่เป็น Facebook Group นะครับชื่อก็คือ SUT Co-op Student Co-op ก็คือ CO แล้วก็มีขีดกลางแล้วก็ OP Student ไม่ได้เติม S นะครับซึ่งเป็น Facebook Group ที่นักศึกษาทุกคนเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับนักศึกษาก็เข้าแจ้งความจำนงที่นั่นนะครับหลังจากนั้นอย่าเพิ่งยุติงานนะครับนักศึกษาให้นักศึกษารอศูนย์สหกิจติดต่อกลับไปอย่างเป็นทางการว่าการยุติงานเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับถามว่า ทำไมต้องรอศูนย์สหกิจคือไม่อยากให้นักศึกษาเป็นคนคุยกับสถานประกอบการเพราะว่ามหาวิทยาลัยยังต้องมีความสัมพันธ์ที่ดียังต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับสถานประกอบการต่อไปนะครับถ้านักศึกษาสงสัยว่าเราใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะสามารถยุติลงได้นะครับที่ผ่านมาก็คือว่า เราจะเข้าเช็คทุกบ่ายโมงของแต่ละวันนะครับภายในเย็นวันนั้นผมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ก็ลงนามถึงสถานประกอบการแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมเข้าใจว่าไม่เกิน 2-3 วันทำการนักศึกษาก็สามารถยุติงานได้เลยนะครับเมื่อได้รับการแจ้งอย่างเป็นทางการนะครับ อีกทีนึงถ้านักศึกษากังวลในระหว่างนั้นนักศึกษาสามารถขอลางานก่อนได้นะครับมาตรการนี้ไม่เกี่ยวกับว่านักศึกษาอยู่ในพื้นที่จังหวัดอะไรเกี่ยวแค่ว่าถ้านักศึกษา กังวลนักศึกษาสามารถขอยุติได้นะครับนักศึกษาจำนวนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องให้ตัดสินใจ มาตรการนี้นะครับนักศึกษาเป็นมาตรการที่มหาวิทยาลัย respect นักศึกษาปฏิบัติต่อนักศึกษาในฐานะผู้ใหญ่ที่มีวิจารณญาณจึงได้ไม่ได้สั่งให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการเราแต่ว่าบอกว่าให้เลือกได้นะครับคราวนี้นักศึกษาบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าขอยุติ ตัวเองอยากยุติแต่สถานประกอบการไม่ให้ยุติจะเป็นอย่างไร สิ่งนี้นะครับผมอยากเรียนให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นเช้าวันนี้ก็จะมีนักศึกษาที่ขอยุตินะครับพอศูนย์สหกิจประสานไปยังบริษัท บริษัทบอกว่าเนื่องจากงานที่มอบหมายนักศึกษาเป็นงานที่มีความสำคัญถ้านักศึกษาขอยุติจะส่งผลกระทบนะครับบริษัทพูดถึงการที่บริษัทรับนักศึกษาสหกิจมาจากมทส.ต่อเนื่องและหลายสาขาซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าบริษัทนี้เลิกรับเด็กสหกิจจากเราคงจะส่งผลกระทบต่อเรานะครับวิธีการที่ทางเราทำก็คือให้อาจารย์ได้ปรึกษากับนักศึกษาอีกรอบหนึ่งเมื่อนักศึกษายืนยันว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยขอกลับทางเราก็ปฏิบัติตามก็คือทางเราก็แจ้งให้ทางบริษัททราบนะครับว่าเราขอยุตินะครับนักศึกษาไม่ต้องเป็นห่วงเพียงแต่ว่าขอนักศึกษาว่าอย่าเป็นผู้ติดต่อสถานประกอบการเองนะครับให้ศูนย์สหกิจเป็นคนประสานนะครับ ในประเด็นถัดไปนะครับที่นักศึกษาจะสงสัยก็คือว่าถ้าขอยุติมันจะทำให้นักศึกษาต้องไปสหกิจซ้ำหรือไม่นะครับในประเด็นนี้นะครับก็คือว่าถ้านักศึกษาขอยุติแบบถูกต้องก็คือแจ้งมาที่เราแล้วสุดท้ายก็ได้รับการอนุญาตให้ยุติ หลังจากนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำก็คือนักศึกษาจะรับหัวข้องานจากทางสาขาวิชานักศึกษาเองเพื่อทำทดแทนการปฏิบัติงานสหกิจนักศึกษาอย่าถอนรายวิชานะครับผลประเมินของงานที่ทำทดแทนจะกลายมาเป็นผลประเมินของวิชาสหกิจศึกษาดังนั้นนักศึกษาไม่ต้องไปปฏิบัติงานสหกิจอีกนะครับยกเว้นว่านักศึกษา ทำงานแล้วมันไม่ผ่านนะครับหมายถึงทำงานที่รับจากสาขาแล้วไม่ผ่าน คำถามต่อไปก็คือว่าถ้านักศึกษาขอยุตินักศึกษาต้องกลับมามหาวิทยาลัยหรือไม่คำตอบคือไม่ครับนักศึกษาจริงๆแล้วคำแนะนำคือนักศึกษาควรจะไปอยู่ในที่ที่นักศึกษาประเมินแล้วเชื่อว่าปลอดภัยนะครับเวลารับงานจากสาขาวิชานักศึกษาสามารถทำจากที่ดังกล่าวได้นะครับอย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดของจำนวนหัวข้อมันอาจจะมีบางหัวข้อที่สาขาวิชามอบหมายแล้วนักศึกษาอาจต้องกลับมาเก็บข้อมูลที่มหาวิทยาลัยอันนั้นเราค่อยปรึกษากันเป็นรายกรณีไปว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่ผมยืนยันว่าการขอยุตินักศึกษายังสามารถผ่านรายวิชานี้ได้ด้วยการทำงานทดแทนนะครับ